สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาทำคลิปเกี่ยวกับ ลูกมหัศจรรย์นะคะ หรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือ Miracle นะคะนี่นะคะว่ากันว่านะคะถ้ากินผลของมหัศจรรย์ใช่ไหมคะหลังจากนั้นถ้าเรากินผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวนะคะ มันจะมีรสหวานทันที ส่วนก็ไม่เคยกินนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาชิมให้ดูนะคะชิมก่อนว่ามันเปรี้ยวไหม เปรี้ยวไหม
Masuk dekat.
ชิมมะนาวก่อน เราจะให้น้องนะคะกินผลมหัศจรรย์ก่อนนะคะแล้วก็ค่อยมากินพวกผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวตามนะคะว่ามันจะหวานเหมือนที่เขาพูดไหมอ่ะ กินก่อน
Kayak mana?
เดี๋ยวต่วนจะกินด้วยนะคะ มีเมล็ดนะคะอันนี้นะคะเรากินเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่า เวลาเรากินนะคะผลไม้รสเปรี้ยวนะคะมันจะมีรสหวานจริงไหมอ่ะ พร้อมกันเลยคนละชิ้นมะนาวนะคะกินมะนาวค่ะ ทุกคน อันนี้มานะ อ่ะมะม่วงมะม่วง มะม่วงนะคะเป็นมะม่วงเบานะทุกคนนี่
Tapi dah main.
หวานมากหวาน
หวานจริง
หวานเจี๊ยบ
หวานของจริง
หวานมาก สรุปนะคะผลไม้ที่ชื่อว่ามหัศจรรย์นะคะหรือว่าลูกมิราเคิลนะคะเวลาเราทานเข้าไปนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราไปกินผลไม้ชนิดของเปรี้ยวนะคะมันจะมีรสชาติหวานทันทีเลยค่ะ แนะนำนะคะใครที่อยากจะมีแบบ ผลไม้แปลกๆอะนะผลไม้แปลกที่แบบว่า มันทึ่งมากเลยอะทึ่งจริงๆอะเวทเนี่ย กินแล้วมันหวาน ค่ะ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะวันนี้ หายสงสัยเลยนะคะหายสงสัยเลยโอเคขอบคุณนะคะบ๊ายบาย